ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า เป็นรายการที่เน้นให้เห็นการทำงานของอาจารย์หม่าในแต่ละวันที่ลูกศิษย์ได้เชิญไปให้ชี้แนะ ทั้งนี้เนื้อหาที่เป็นส่วนตัวของลูกศิษย์ขอสงวนสิทธิ์ในการถ่ายทอด นำเสนอได้เพียงการวิเคราะห์ฮวงจุ้ยที่เป็นวิทยาทานให้ผู้ชมได้พิจารณานำไปใช้ประโยชน์ตามดุลพินิจต่อไป
คือเดิมอาจารย์น่าจะจำได้เราสั่งให้สร้างบ้านเสือแต่ว่าทีนี้
อืม จำได้ แล้วก็ให้ทำถนนไปออกห้าแยก
ใช่ค่ะ ทีนี้คือถนนออกห้าแยกเนี่ยอยู่ไหนเราพูดกันอีกทีนึง ปุ๊บออกมาทางนี้ทีนี้
เป็นห้าแยก
ใช่ให้เป็นห้าแยก
นะสวัสดีครับ
แต่ว่าเดี๋ยวจะ ให้คือจะเรียนถามท่านอาจารย์ทีว่ายังจะคงเป็นบ้านเสือไหมหรือว่า จะเป็นบ้านฟ้าดิน
ยังไง
เดี๋ยวดูทิศน้ำก่อนค่ะเพราะว่าถ้าเป็นแนว NESW อ่ะบ้านมันจะเอียงนิดนึงซึ่งจะรับถนนที่โค้งตวัดเข้ามาพอดี เนี่ยค่ะสี่มุม กว้าง15ลึก16เพราะว่าข้างหลังนั่นเป็นน้ำ ใช่ ใช่ อันนี้ก็เกรงว่าจะไม่ทันระวังเชือก
เสร็จทันทำไมจะไม่ทัน
เพราะว่าตรงนั้นแนวน้ำ
6 เดือนก็เสร็จแล้ว
และนี่น้ำอันนี้น้ำมังกร อาจารย์ใช้ชัยภูมิ5แยก น้ำ S แต่มันกวาด SSE ป่ะ กวาดใหญ่
ไม่แล้วมันไปถึงหลังใช่ไหมล่ะเออ
3 ปีได้ เพราะไม่คราวนั้นมาพร้อมบ้านลุงสุดเนี่ยเท่าไหร่63 2 ปี
นี่ไงน้ำหลัง
นี่น้ำใหญ่ที่อาจารย์บอกเอ๊ะแต่มันจะเป็นสามเหลี่ยมไปไหมคะปลายแหลมตรงนู้นนะ ใช่แต่มันยังดูสามเหลี่ยมมากกว่าวะ
อืม แล้วถนนล่ะ
พี่ถนนสายเส้นที่5พี่ตัดแล้วยัง ยังค่ะพี่ยังค่ะอาจารย์คะ แต่มันจะมาจากตรงไหนถนนน่ะ มาชี้ก่อนเร็ว
ถนนที่มาจากด้านนี้ที่อาจารย์บอกให้ เคยชี้เขาแบบว่าทำถนนเข้าทางด้านนี้นะครับที่เป็นวงเวียน
อืม
ทะลุทางนี้เหรอตัดทางนี้เหรอถนนน่ะถนนที่อาจารย์กำหนดอ่ะ
อยู่ตรงแปลงนู้นนะครับ
แล้วก็ตัดเข้ามาตรงนี้ใช่ไหม
แต่ที่เราหมดนี่
เข้าที่เราตรงนู้น
เส้นทางคือเรียบตรงนั้นใช่ไหม
เลยขึ้นหน้าไปอีกนะ
ได้แล้ว
คือใช้บ้านเดิมใช้เสือเหมือนเดิม ค่ะ ไปงั้นเดี๋ยวเพราะว่าที่เห็นรถวิ่งนะ โอเค
แล้วก็ทำถนนมาทางนู้น
เข้ามาแล้วก็มาเจอหน้าบ้านทางด้านนี้
ก็พี่เขาเล่น15 16ไปแล้ว
ไปอยู่กัน5 คนนะ
คือทำให้เร็วที่สุดแล้วกัน
ก็โอเคแล้ว
เข้าก่อนกุมภา67
ใช้ได้
ใช้ได้นะคะโอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูตำแหน่ง
มีน้ำหลังของบ้านเสือพอดี
เออ
ก็แต่อันนี้น้ำจริงๆน้ำมันโอบซ้ายขวาหมดแล้วเนี่ย
เหลืองไปลงน้ำไป
น้ำมังกรทุกอย่าง
ฮะ
ก็ต้องสร้างภูเขาหน้าไหมครับ
ภูเขาไม่แต่อันนี้มีน้ำหลังภูเขาหน้าคงไม่ต้องแล้วมั้งมีต้นไม้แนวต้นไม้แล้วนี่
อืม
อาจารย์บอกว่าให้ใช้แนวต้นไม้เอาตอนนั้นอะ
อืม
แต่น้ำมังกรนี่คงต้อง ตั้งช้างสักตัวแหละ ปลูกไผ่ล้อม ไป
ใช้ได้แล้ว
โอเคไป
คือแตงเนี่ยพูดถึงที่ถามมาว่าแซกีทำแล้วดีใช่ไหมเนี่ยคือโดยพลังโดยกฎ แล้วก็โดยที่เห็นไหมเรามีประสบการณ์มาที่เรา ทำให้เนี่ย คือมันยังไงมันก็ต้องดีถ้าใครที่ทำแล้วไม่ดีเนี่ยมันต้องผิดแบบ
ที่แบบกินดวงมากๆ
คือต้องผิดแบบมหาศาลต้องมีอะไรที่ผิดปกติมหาศาลนะแล้วโดยเฉพาะไปทำลายที่นอน เหมือนในเคส
โดยเฉพาะที่นอน
เหมือนในเคสที่ ไปลุกล้ำที่ใช้ที่นอนเป็นที่ขายของที่ทำงาน คือตัวเองใช้มันก็ยังไม่ถึงกับเลวร้ายแต่ถ้าคนอื่นด้วยแล้วดวงชะตาแบบ เนี่ยอย่างเงี้ย ถึงบอกว่าต้องเรียนรู้ไง เป็นไง2 ปีไม่เจอกัน
ก็ช่วงก็ทำถนนนะครับมันก็เลย drop ไปแล้วพอดีน้ำมันเร็วมันแพงกว่าเขา ลูกค้าก็เลยหาย
อืม
ทีแรกก็ดีขึ้นอยู่เรื่อยๆนะคะดีแล้วค่ะ พอมาเจอถนนเข้าเจอท่อเจออะไรหลายๆอย่างค่ะ
ก็มันเป็นปกติมาไม่ค่อยสะดวก
มันก็เลยไม่
คนหลบได้ก็หลบ
แล้วเสร็จยังคะ ถนนที่
ยังก็ยังคาอยู่นั่นเลย
ปีนึงแล้วค่ะ
อ๋อ พอดีบ้านเสร็จ
ยังคาอยู่นั่นเลย ก็ยังอยู่เรือนนั้น
จ้ะ
ใช่ ก็จะรบกวน
เรือนนั้นหน้าสูงหลังต่ำ
อยากใช้อาหารพยุงไว้ก่อน 1 ปี
ไม่ใช้อาถรรพ์ช่วย
ไม่มัน ตรงเนี้ยมันควรจะเอาในกระจกน้ำภูเขามา
ครับ
แล้วก็แขวนไอ้ลูกแก้วลูกหนึ่ง คู่กับกระจกน้ำภูเขา
แขวนตรงไหนครับ
เนี่ย
ที่ร้านอาหารที่ร้านกาแฟ
ประจันไปเนี่ยประจันกับถนนไง
ครับ บ้านด้วยหนึ่งที่อยู่ด้วย
เพราะนั้นตรงไหนก็ได้ในเขตของเราเนี่ยตั้งประจันออกไป เปิดพื้นที่ปลอดภัย
จะมีอยู่แล้วยันกระจกน้ำภูเขาอ่ะ
ไม่สั่งมาใหม่ติดที่ร้าน
ติดประจันกับถนนนั่น
มีอะไรนะคะอาจารย์
ยันกระจกน้ำภูเขา
ยันกระจกน้ำภูเขาลูกแก้วหนึ่งลูก
กับลูกแก้ว
ลูกแก้วเอาลูกใหญ่ไหม
ลูกปกติเนี่ย
ลูก 1 นิ้วอะพี่
หนึ่งนิ้ว
น่าจะซื้อมาหมดแล้วนะ
ที่เขาแขวนไปนี้มันแขวนตรงนี้อีกลูกนึง
ติดร้านกาแฟ
บอกคนรถเอายามาห่อหนึ่ง ตามช่วยเป็นพิเศษโอ้แล้วทำไมเป็นก็ไม่มาบอกก่อนเพราะว่าตอนนั้นก็ติด มาถนนมันยังไม่ได้ลงมือไงถ้าลงมือมันต้องปรับไงไม่ปรับไม่ได้
ไม่ได้คิดค่ะอาจารย์
อ้าวไม่ได้คิด
เนี่ยตรงนี้เลยค่ะ กรรมมันบังอยู่เลยค่ะไม่ได้คิดเลย
อืม จะได้แก้ให้
กัน
ไม่จะเป็นทุกช่วงค่ะอาจารย์ แล้วก็ช่วงโควิดด้วยพอโควิดซาก็จะขายดี
มังกรปกมังกรข้าว
คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง
ขนาดไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง ก็ยังมีลูกสองคนเลย ถ้ารู้เรื่องมากกว่านี้
หก
อ้าว
ติดบ้านเดี๋ยวทีมงานอธิบายให้ฟัง
ติดบ้านนู้นแหละมัน
ติดบ้านเดิมไปก่อน
ถ้าที่อยู่ก่อน
ติดบ้านเดิมไปก่อน ติดเลยแล้วเดี๋ยวเขาย้ายไปเดี๋ยวตอนบ้านเสร็จ
อันนี้ วางเตียงเดี่ยวให้อาจารย์ดูก่อน
ให้สวดมนต์ทุกวัน
อยู่ด้วยกันก็ได้แล้วมั้งเขาทำแซกีแล้ว
อืม
ทั้งสองคนอ่ะ
อืม ได้แล้ว เฮ้ยให้เขาไปนอนหนึ่งดีกว่าเฮ้ย
ครับ
โอเคค่ะ
168
เพราะถ้า
เตียงคู่เลยนะ
เออ
ก็ต้องแนว NESW แหละ
หรือว่าอาจารย์จะเอาแนวหก เพราะว่า
ว่านี่มันจบไหมครับ
ถ้าเป็นแนวหกเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นิดนึงอย่างนี้ค่ะ แล้วเราใช้ประตูเปิดประตูตรงนี้เปิดประตู8เพราะว่าห้องมันจะเป็นอย่างนี้ ประตูมันจะเป็นประตู8ถ้า NESW จะต้องอิงตรงนี้แล้วหันเท้าไปตรงนี้
อืม
งั้นเอาแนวหกนะคะ
ใช้ได้หมดอ่ะ
ใช้ได้หมดงั้นก็นอนแนวฟ้าดินบรรจบแล้วกันนะ
อืม
NW 2 SE 2
ใช้แนวไอ้
ค่ะ
SWNE ได้ทั้งหมดเลย
ค่ะ
ไอ้ ตะกี้มันเป็น SE นี่อยู่ในมีน้ำมังกรด้วย ก็ได้อีกอย่างหนึ่งตอนนั้นก็ดูไว้ว่ามันพบน้ำอ่ะ ถ้าหัน ได้จอหวน นี่ลำพังแค่มี 14
เออ
หมายอันนี้หมายถึงของบ้านนะ ใครอยู่ก็โอเคแล้ว
อืมน้ำจริงด้วย
มีน้ำจริงไง แล้วพอได้เนี่ยพอได้ เปลี่ยนแส้ใหม่ จริงๆมันน่าจะ
น่าจะดีเนาะเออ
ถึงผ่านมาถึงจะมีฟุกๆแบบนี้เนื่องจากสภาพแวดล้อม เงินมันก็มีหักๆแล้วมันก็ยังมีนะ
ค่ะบางทีก็ พอ มองดูว่าจะไม่มีแต่มันมีนะคะอาจารย์ก็ยังงงอยู่เหมือนกัน
งงเหมือนกัน
ค่ะ
ดวงในครอบครัวก็ดีดี
เพราะอะไรนะ
ดวงดีหมดเลยอ่ะ พอทำแล้วแบบดีทั้งบ้านเลยอ่ะเดี๋ยวเนี่ยหลัง 67ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลย เออจริงๆดีมากขึ้นอีกเยอะๆเลย คนที่จะไปดีในเวลา9เนี่ย โคตรยากเลย
อืมใช่ถ้าไม่มี option พิเศษอะ
ก็ใช่ไงเอออยู่ยากมากเลย
อยู่ยาก
แต่นี่เราไม่ได้อาศัย9แต่ว่าเราดึง9มาเป็นตัวช่วยไง ถึงตอนนั้นนะ ถ้ามาโอดครวญอะไรเงี้ย <laughs> ช่วยไม่ได้ <laughs> ถึงเวลา
ไม่มันไม่ใช่ใจแข็งมันไม่มีเวลามันไม่มีเราให้เวลาช่วยมัน
ไม่เออมันย้อนอดีตไม่ได้ไงเวลาที่เปิดโอกาสให้แบบเออใครอยากทำก็มาทำอะไรเงี้ยเอออืดๆอาดๆเหมือนที่เวลาที่ยกที่ให้ยกบ้านให้อะไรเงี้ย พอเสร็จแล้วก็
เสียได้จัง
เออ ให้เราทำไงอ่ะ แล้วถึงพอเข้าสู่ยุคเก้าเนี่ยเราทำฮวงจุ้ยของยุคเก้า โอ้โหมันทำเยอะ มันต้องทำเยอะมันถึงจะได้เท่ากับแปด
สี่เข้า
ฟรีสไตล์เลย ได้ที่นอนเออได้ที่นอนแล้วอย่างอื่นก็
นั่งเหรอคะ
เพราะว่ามัน ดวงเขา แล้วก็บ้าน
6 8 9 แล้วกัน
เนี่ยพอมีน้ำ
ก็แปดนะกินแปดเลยนะ
นั่งแปด
เออกินแปดไปครัวอยู่
อืม
ทีนี้
แปด
ทีนี้ถ้าอย่างนั้นประตูห้องเนี่ยเปิดทางนี้นะคะ
เออ
ประตูห้องเปิดทางนี้นั่งแปด
เปิดเหนือ
แล้วก็ระบาย
เออดี
ระบายประตูออกที่ E 1แล้วก็ครัวก็จะอยู่ประมาณ
อืม
NE ครัวอยู่ฝั่งนี้
เออเอาโต๊ะมาติด NE เลย
เขาได้หลายซ้อนอ่ะเพราะว่าเขาจะเป็นเหอะทู่ด้วย พออยู่ตรงเนี้ย
ครับ
เหอะทู่
เนี่ยโต๊ะประมาณ
อืม
ประตูอาจารย์เลือก W1 มั้งประตูมงคลของบ้าน
W1
โอเคค่ะ W1 อันเนี้ย5 คูณ 6เข้าประตูตรงนี้นะคะอาจารย์แล้วก็นอนนี่ แล้วก็ อันนี้ โต๊ะอาหารประตูออกทีนี้ห้องเนี่ยจริงๆแล้วมันกั้นได้สองห้องเลยจะเป็น
อีกที
เออสองห้องไปเถอะ
จะเป็น4 คูณ 5 เมตรเลยห้องนอนนี่นะคะอันนี้5อันนี้ 4
ไม่หนึ่งก็ได้
แล้วก็อันนี้ก็ นั่งทำงาน
อืม
ที่เหลือก็ตามสบายแล้ว
อืม
ทีนี้เดี๋ยว
แล้วต้อง มีห้องนอนกี่ห้องอะ
ยังไงเนี่ยจะกั้นส่วนตัวตรงนี้เพื่อที่จะไม่ให้เห็น
สองพอครับถ้ามันเยอะกว่านั้นมันจะลำบากบ้านมันจะจัดยาก
แต่ ที่เหลือไว้นอกบ้านเนาะ
ประตูแล้วก็ไม่ให้เห็น
เขาอยู่กันห้าคนไง
โต๊ะอาหาร
ถ้าเอาคนสำคัญเข้ามาอยู่เขาด้วย
ตรงนี้
ค่ะ
ให้ทำเหมือนบ้านลุงสุด
ครับ
SE เอาติด
เอารูปศาลาหวนช่าง
โอเคงั้นรูปสาราบนซ่าก็ติดหน้าห้องเนี่ยแหละ ติดหน้าห้องติดหน้าห้อง
ได้ยังไงก็ได้ให้อยู่ในเนี้ย แล้วก็เอาเป็นรูปศาลาหวนช่างหัวมังกรสองรูปนะ
โอเค ค่ะ
ตอนเนี้ยที่
เรียงลูกทับราศีมังกร
เขาเขียนเนี่ยคือสุดๆเลย แล้วจำไว้เลยเดี๋ยวเนี่ยข้ามยุคเก้าเนี่ย เป็นจรวดพุ่งเลย